ไทยเนี่ยนะฮะเห็นไหม เขาไทยไม่ได้เป็นอย่างชาวโลกนะฮะไทยเนี่ยแปลกมากก็คือในเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับคือตั้งแต่เดือนพฤษภาเนี่ยเรามักจะเจอ sell in May นะครับ and go away นะครับ ก็เป็นไปอย่างที่เคยโดนนะคือเดือนพฤษภาเราลงไปใช่ไหมครับเราก็มีการขึ้นมาเมื่อตอนต้นเดือนมิถุนายนนะครับอันนี้เป๊ะเลยเพราะว่า สตาร์ทจุดเริ่มต้นก็คือตั้งแต่เมื่อวันที่14พฤษภาคมนะฮะขึ้นมาตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาจนถึงต้นเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนมิถุนาประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นมาตามคาดครับคือขึ้นมาจากวันเกิดผมนะฮะแต่ตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่า 2-3 อาทิตย์นี้ตลาดมันแย่ลงมาแล้วจริงๆแล้วเป็นไปตามแนวโน้มในอดีตนะครับเส้นข้างล่างเนี่ยคือเส้นค่าเฉลี่ยในอดีต นะครับเส้นค่าเฉลี่ยนี้กี่ปี10ปีนะครับ10ปีที่ผ่านมา10ปีเลยนะ ดังนั้นไอ้ที่เราเห็นมิถุนาหล่นลงมาเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นไปตามในอดีตครับแต่ถ้าในอดีตนะ เดือนกรกฎาคมครับมันจะเป็นช่วงเดือนที่มีการพลิกฟื้นซึ่งผมมองว่าเดือนนี้มีสิทธิ์ปีนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนั้น เพราะอะไรเพราะอะไรเดี๋ยวให้เป็นรูปหน้าผมขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ยคือเดือนกรกฎาคมนี้ผมเชื่อว่าเราจะพลิกฟื้นขึ้นมาได้ครับ ยิ่งลงมาเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะเดือนกรกฎาคมจะพลิกฟื้น มันจะมีเหตุผลฮะว่าทำไมนะฮะ เราลองมาดูตารางที่เป็นตาราง return เห็นไหมฮะว่าเดือนมิถุนาของทุกปีมันจะติดลบแล้วปัจจุบันเนี่ยก็ติดลบใกล้เคียงกับเฉลี่ย นะครับปัจจุบันติดลบใกล้เคียงกับเฉลี่ยนะครับแล้วกรกฎาคมมักจะมีการฟื้นตัวเกือบทุกปี นะครับที่เฉลี่ยแล้ว 1.6% นะฮะปีนี้ก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นไปอย่างนั้นนะครับ ถามว่าทำไมด้วยผมมองว่าเป็นเพราะว่าตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ในตลาดว่าเริ่มเห็นละอาการหุ้นเล็กโดนเช็คบิล อย่างนี้ถือว่าเป็นลางที่ดีสำหรับผมเพราะว่า ตลาดเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดการ rotation ได้เลยถ้ามันไม่ได้เกิดการปรับทุกอย่างให้มันเข้าสู่สมดุลนะครับเข้าสู่สมดุลนะครับ เราจะให้มันเข้าสู่สมดุลเนี่ยมันก่อนหน้านี้เราต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันบวกขึ้นมานะครับ ทางที่หุ้นใหญ่ไม่ได้ขึ้นเลย SET 50แทบไม่ขึ้นเลยปีนี้แต่เซ็ตขึ้นมามันขึ้นได้ก็เพราะว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กขึ้นไปมากเกินไป เข้าใจความหมายนะครับผมเคยเปรียบเทียบว่าเหมือนผึ้งหลายๆตัวแบกก้อนหินขึ้นไปใหญ่ๆนะครับแล้วตอนนี้ผึ้งมันกำลังลงมาแล้วนะฮะ ฝูงผึ้งนะฮะมันแบกขึ้นไปไม่ไหวนะครับตลาดมันก็เลยเริ่มลงนะครับแต่สังเกตว่าลงก็ไม่ได้ลงเยอะอะไรนะแต่ทำไมพอร์ตเรามันเริ่มพังสำหรับคนที่เล่นพอร์ตหุ้นเล็กอ่ะทำไมเริ่มพังหนักจังเพราะว่าหุ้นเล็กเริ่มลงหนัก แต่ตลาดมันไม่ได้ลงเยอะมากเพราะหุ้นใหญ่ลงไปแล้วนิ่ง หุ้นใหญ่ตอนนี้กำลังอยู่แบบนิ่งๆอยู่นะครับ ผมมองว่าเดือนกรกฎาคมอาจจะได้เห็นเรื่องของ Big Rotation นะครับก็คือ ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยจะซบเซานะครับแต่ตลาดหุ้นเอเชียจะเริ่มได้เห็นเงินทุนไหลเข้าเพราะเงินมันไหลออกไปแต่มกราจนถึงตอนนี้ 30,000 กว่าล้านเหรียญมันต้องมีเริ่มกระเด็นกลับมาได้ละในเดือนกรกฎานะครับเป็นช่วงการประกาศผลประกอบการอะไรก็ว่ากันไปพัฒนาการการฉีดวัคซีนรวมไปถึงข่าวดีอื่นๆว่าไปนะก็เดาว่าน่าจะมีเงินเข้ามา ในไทยเองก็มีโอกาสที่เงินจะเข้ามาโดยเฉพาะเข้ามาในกลุ่ม laggard นะครับในกลุ่มพวก commodity พวกแบงก์รวมไปถึงพวก cyclical พวกวัฏจักรพวกแบงก์พวก commodity อย่างเช่นพวกพลังงานยังเชื่อว่าไอ้ความ laggard ที่มีอยู่มันไม่น่าจะคงทนอะไรได้มันต้องฟื้นได้แล้วนะครับและในเดือนกรกฎาคมเนี่ยแหละมันจะเกิด big rotation เกิดขึ้น หุ้นเล็ก ได้เวลาที่เจ้าทิ้งเจ้าจะไม่สามารถทิ้งได้เลยถ้าตลาดจะไม่ซบเซาก่อนพอจะเข้าใจความหมายนะครับมันต้องเป็นแบบนี้คือมูลค่าการซื้อขายหาย แล้วมันไม่มีเงินแล้วเริ่มรู้สึกว่าหุ้นมันตันแล้ว ไม่มี new money เข้ามาเจ้าก็ต้องเคลียร์ก่อนเคลียร์หุ้นเล็กแล้วพอเคลียร์มากๆปุ๊บ sentiment มันจะเสีย แล้วถ้าจะกลับมาลงทุนใหม่มีวิธีเดียวก็คือต้องกลับมาเล่นหุ้นดีๆพื้นฐานดีๆที่มันยัง laggard มันจะมีเหตุผลในการไล่ราคาที่มากกว่า หรืออาจจะเล่นตามฝรั่งก็ได้ซึ่งผมมองว่ามีโอกาสที่จะกลับเข้ามานะครับเพราะผลประกอบการของหุ้นใหญ่มันจะดีไงในไตรมาส 2แล้วก็หลายๆตัวมันก็จะฟื้นตัวต่อเนื่องในไตรมาส 3ด้วยนะครับ ก็เป็นการคาดเดานะย้ำว่าเป็นการคาดเดาไม่รู้ถูกเปล่านะครับ แต่คิดว่า ด้วยโมเมนตัมที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นละนะครับในวัน2วันนี้สิ่งที่เราต้องระวังก็คือเรื่องนี้ครับ นะครับเรื่องนี้ คือมูลค่าการซื้อขายตอนนี้นี่คือโอ้เลวร้ายมากนะเริ่มต่ำกว่า 20,000 ล้านแล้วเมื่อวาน 7.7 หมื่นล้านนะฮะไม่ได้ต่ำกว่า 80,000 ล้านเนี่ยมาตั้งแต่ เดือนมีนา มาตั้งแต่เดือนเมษานะฮะ เนี่ยตั้งแต่ตอนนี้ นะฮะ เนี่ยคือเส้นนี้คือ 80,000 ล้านนะครับเมื่อวานมูลค่าการซื้อขายลงมาประมาณ 7.7 หมื่นล้านนะครับ นี่ครั้งแรกในรอบ 3-4 เดือนเลยนะ บรรยากาศตอนนี้คือ แปลว่า New Money ไม่มีเติมแล้วนะครับ คนส่วนใหญ่ติดหุ้นละติดหุ้นเล็กนั่นแหละนะครับเริ่มติดนะทำอะไรไม่ถูกนะฮะก็จะโดนเช็คบิลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อดีก็คือของตลาดมูลค่าการซื้อขายมันยังไม่ได้ถึงขนาดต่ำกว่า 6.4 หมื่นล้าน 6.4 หมื่นล้านเป็นค่าเฉลี่ยปีที่แล้ว นะครับคือแม้ว่าจะซบเซาแค่ไหนแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดไปต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปีที่แล้วผมว่าแปลว่าตลาดมันก็ยังมี การหมุนเวียนของมูลค่าการซื้อขายและอาจจะเป็นช่วยผลักดันตลาดได้นะครับผมเคยเปรียบเทียบไปแล้วว่าผมเคยไปเปรียบเทียบกับหลัง crisis เมื่อช่วง Hamburger Crisis อันนี้เป็นมูลค่าการซื้อขายของปี 2010 นะครับเทียบกับปี 2009 นะครับเส้นสีเทาเนี่ยคือค่าเฉลี่ยของปีมูลค่าการซื้อขายของปี 2009 เส้นสีเหลืองคือมูลค่าการซื้อขายรายวันของปี 2010 เราจะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม มิถุนายนเนี่ย เห็นไหมเดือนพฤษภาคมมิถุนายนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มูลค่าการซื้อขายเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเฉลี่ยของปีมันเองก็คือเส้นปะนี้ตอนปี 2010 มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยแล้วเกือบ 30,000 ล้านนะฮะ ช่วงพฤษภามิถุนามันจะแกว่งตัวเนี่ยต่ำกว่าเฉลี่ยของปีอยู่แล้ว นะครับแต่บางช่วงเวลาจะไปต่ำกว่าปีที่แล้วด้วยปีก่อนหน้าด้วยมันเป็นเรื่องปกตินะครับเวลาเพิ่งฟื้นจากไครซิสนะครับแต่เราจะพบว่าพอเข้าสู่เดือน 7 เห็นปะมูลค่าการซื้อขายจะเริ่มมากขึ้น นะครับแล้วหุ้นก็จะขึ้นครับในเดือน 7 อันนี้ตัวอย่างเลยนะทำไมต้องเป็นปีนี้ด้วยเอาก็เป็นปีหลังไครซิสไงมันก็เหมือนปีนี้ปะปีนี้ก็หลังไครซิสเมื่อปีที่แล้วนะครับจับตาเดือน 7 ไว้ให้ดีนะครับผมเชื่อว่ามูลค่าการซื้อขายจะเยอะขึ้นแต่มันจะเป็นการเยอะขึ้นโดยเข้าในหุ้นใหญ่ นะปัจจัยอะไรที่หนุนหุ้นใหญ่ตอนนี้ผมก็เป็นเรื่องของสต็อกน้ำมันดิบนะฮะกำลังลงไปเรื่อยๆราคาน้ำมันตอนนี้ยังลงยากมากนะครับเพราะว่าเล่าให้ฟังไปแล้วมันมีเรื่องของ theme reopening นะครับมันมีเรื่องของความต้องการใช้น้ำมันที่จะสูงมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันผลผลิตก็โอเปกก็เล่นเกมเป็นก็ยังไม่รีบร้อนที่จะเพิ่มกำลังการผลิตนะครับสต็อกน้ำมันดิบมันก็เลยดิ่งลงไปเรื่อยน้ำมันจะลงยากเพราะฉะนั้นกลุ่มพลังงานแล้วงบไตรมาส 2 จะดีมากแล้วก็จะมีการปรับคาดการณ์อยู่แล้วแล้วก็ไตรมาส 3 ก็น่าจะดีต่อเนื่องแต่อาจจะไม่ได้ดีเด่ไปกว่าไตรมาส 2 มากนะครับแต่มันก็คงจะฟื้นตัวจากปีที่แล้วอย่างชัดเจนไปเรื่อยๆนะครับแล้วกลุ่มพลังงานตอนนี้มัน laggard มากไงไอ้ความ laggard ตรงเนี้ยมันอาจจะ laggard ต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะแต่เราลองนึกภาพนะครับในระยะถัดไปถ้าตลาดจะขึ้นเนื่องจาก Big Rotation เนี่ย มันก็ควรต้องมีการสลับแล้วก็เป็นกลุ่มพลังงานนี่แหละที่อาจจะเซอร์ไพรส์บินกลับขึ้นมาก็ได้นะครับเราอย่าชินแต่การเก็งกำไรกับหุ้นเล็กนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าจะมาก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์เพราะว่าผมเห็น loan growth ที่มันเติบโต 3-4 เดือนติดละ แล้วเมื่อบวกกับมาตรการของแบงก์ชาติผมก็คิดว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องตั้ง provision หรือตั้งสำรองอะไรที่มันรุนแรงมากนะครับผลประกอบการไตรมาส 2 มันก็ ไม่น่าแย่แล้วไตรมาส 2 ปีนี้มันก็ควรต้องเป็นจุดต่ำสุดของปีใช่ป่ะแล้วไตรมาส 3สถานการณ์โควิดในประเทศมันก็จะเริ่มชาชินแล้วนะครับแล้วก็เริ่มมีการฉีดวัคซีนแพร่หลายมากขึ้น นั้นสถานการณ์มันควรต้องดีขึ้นนะครับแบงก์เองก็จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ holiday ถูกต้องครับก็ช่วงนี้เป็นช่วง summer ไงมันเป็นช่วง holiday มันเป็นช่วงที่ลูกๆเขาปิดเทอมอะไรเงี้ยนะครับเป็นเรื่องปกติไม่งั้นมันไม่มี Sell in May หรอกนะครับเรื่องนี้ก็เล่าให้ฟังไปหลายครั้งนะครับ ก็หุ้นอเมริกามันก็เลยจะเงียบไงครับส่วนฝั่งเอเชียก็มีสิทธิ์ที่จะพลิกฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับเราก็คงต้องอดทนกับมันเนาะเดือนหน้าก็น่าจะดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ